โยโย โย่
มีเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่
อยากลงไปทางนู้นไม่อยากลงไปดูน้ำตกตรงนู้นแล้วอะ
อะไร
ลงไปดูน้ำตกตรงนู้นแล้วน่ะ
ได้ได้ได้โอเค ให้มันหมดก่อนไม่ได้ยังไงจ่ายไป20 บาทเลยนะเนี่ย
ใกล้หมดยาง
ก่อนก็ได้
เออแม่จ่ายไป20 บาทเลยนะ
โอ๊ยปล่อยก็ยังไม่หล่น
เฮ้ยมันเหมือนมันจะหล่นเลยหัวแม่ชนเลยเนี่ย ไม่ดูดิ
น้องเวีย
โอ๊ย
ไม่เจ็บ
ทำไมแม่เจ็บตูดอ่ะ
คุณแม่นั่งแรงอ่ะ
โอ้โหเป็นเพราะแม่ตัวโตแล้วเปล่า
เราไป
เจ๋งอยู่จะขี่โพนี่ไปไหนครับคุณจะขี่โพนี่ไปไหนครับ
บายบา ย บายบาย
โอ้โห bye bye เลยเหรอ อ๋อแล้วทำไมหัวน้องยังไม่ชนหัวแม่ชนเลยอะ
หัวน้องยา อันได้แค่เตรียมอันเดียวเหรอ
เจ๋ง จะไปไหนครับจะไปไหนครับ
ไปครับ
คุณยายจะขึ้นเหรอ เอาหมดพอดี
ไปเถอะ
พาน้องเวียมาร้านของเล่นครับ โอ้โหยังเจ๋ง มีหักด้วยนะครับหักโอ้โห อยากได้หักมือใหญ่มากโอ้ยไดโนเสาร์กินมือหัก โอ้ยสไปเดอร์แมน โคตรเจ๋งอ่ะ โอ้ โอ้โหลูฟี่ ไดโนเสาร์ ไหนอ่ะ
นี่ไงแบบเกมแกะน้ำตาล
ไหนขอดูหน่อย
เนี่ย
ขอดูบ้างนี่ นี่คืออะไรอ่ะ
น้ำเกมแกะน้ำตาลไง
หรอใช่หรอขอดูก่อน
เจลลี่ไข่ดาว
ไอรี่ไข่ดาวโอเค งั้นก็พอแล้วมั้งหมดแล้วนี่ อันนี้เจลลี่คุณแม่
มันมีหลายแบบนะแต่มันมีคนละสีมันมีหลายสี
อุ้ยเอลซ่า น่ารักมากเลย ร้านของเล่นที่ดีที่สุดแล้วที่เราเคยเจอมา ใครอยากซื้ออะไรก็มาซื้อได้เลย โหยังเจ๋ง วีนอม ว้าว โอ้โหสไปเดอร์แมนไอรอนแมน โห เจ๋งอ่ะ มีสไปเดอร์แมนโหยน้องเวียทำไมน้องเวียไม่อยากได้อย่างนี้บ้างอะ